เกลือเด้อพี่น้องในกระปุกนี่เด้อ เกลือเราก็ใส่ไปเรียบร้อย คนก็มักกิน คนก็บ่มักกินเกลือ เดี๋ยวเดี๋ยวกะปิ หม้อก็ใกล้สิเดือดแล้วล่ะ โอ้ยเนาะ แล้วเราก็สิมาใส่กะปินิดหนึ่งให้มันหอม พี่น้องนี่กะปิ ใส่นิดเดียวพอ สิได้แซ่บ ลองเบิ่งเขาว่าแกงใส่กะปิมันแซ่บ มันสิแซ่บอีหลีบ่ แล้วเราก็เอา ข้าวเบื่อลงซะพี่น้อง ข้าวเบื่อลงแล้วมาคน แล้วมันก็สิขึ้นอืดนะจ๊ะ พี่น้องอยากให้แกงหยังก็ แสดงความคิดเห็นมาเด้อ เด้อนิ่มสิเฮ็ดให้เบิ่ง สูตรของนิ่มเองเด้อจ้าเด้อ อืม ขวดโคกเอาสั่น อืม เราก็จะใส่ปลาร้าลงไป ที่เราใส่แล้วก็เขย่าปลาร้าไปก่อนนะจ๊ะ เราจะใส่เยอะไหม เราก็ต้อง ใส่หลายดอก มันสิเค็ม ใส่นี่ช้อนหนึ่ง ลงไป แล้วเราก็ใส่ไปอีกครึ่งตะพี อย่ามันเค็มไหมพี่น้อง เค็มคักๆบาด ใส่อีกตะพีหนึ่งพี่น้อง สองตะพี แซ่บบ่แซ่บก็ท่าเบิ่งนำกัน นี่เราก็เฮ็ดลูกโดดไหม เอาพริกลงใส่เป็นลูกเป็นลูก ใส่ไปได้หลายๆเม็ด สิได้แซ่บ อืม เตรียมเดือดแล้วเด้อจ้า รอสักพักเดือด เดือดแล้วเราก็สิได้เอาหน่อไม้ลงใส่ เดี๋ยวปิดฝาแป๊บหนึ่ง รอสักครู่ อันนี้ก็สิเป็นเห็ดเนาะ เห็ด เห็ดนอกอะแม่พี่น้อง เห็ด เขาเอิ้นเห็ดว่า เห็ดปุจิบ่ เอิ้นบ่เป็นดอก แล้วก็สิมีชะอม ผักกะแยง แต่ว่านิ่มสิกินผักกะแยงแหละ แต่ว่าคนที่เพิ่นเฮ็ดให้เพิ่นก็สิบ่กินผักกะแยง นิ่มก็สิใส่ผักชะอมให้เพิ่น อันนี้ก็หน่อไม้แม่พี่น้อง ไม้หน่อไม้เขาต้มเป็นหน่อเป็นหน่อ เราก็มาทุบ ทั้งหอมทั้งจืด เปิดเบิ่งเดือดได้เนี้ย เดือดนิดนิดหนึ่ง เอาหน่อไม้ลงใส่เลย หอมปลาแดก อุ้ยแต่แซ่บ เทหน่อไม้ลงใส่เลย นี่ เต็มหม้อวัดพี่น้องเอ้ย ฮู้ฮู้ฮู้ล้นหม้อคักๆบัดนี้ เจ้าพระคุณทูนสอง น่ากินอยู่ แล้วมันเดือดจึงเอาเห็ด เอาเห็ดลงพร้อมกันเลย ไป ใส่เข้าไป หอมหอม ใส่เข้าไป เห็ดก็ครึ่งหนึ่ง ใส่เข้าไป นี่ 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 เดือดแล้วพี่น้อง เดือดแล้ว คนผสมกันไป ลูกโดดก็มีพี่น้อง พริกก็ใส่เป็นหน่วยเป็นหน่วยลงไป สิได้แซ่บ อีสานบ้านเฮาก็แกงแนวนี้ล่ะ ข้อยบ่แกงคือไผ ก็มีผู้ใดแกงคือข้อยเด้อพี่น้อง โอ้ย น่ากิน นี่ สิเดือดแล้วพี่น้อง รออีกสักพักหนึ่ง แล้วปิดฝาหม้อไว้ก่อนให้มันเดือดก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวค่อยเปิด ฮัลโหล พี่น้องเปิดเบิ่งเดือดแล้วเนี่ยเดือดเรียบร้อย พี่น้องเดือดเป็นที่เรียบร้อย ต้องรอให้เดือดมากกว่านี้จะอร่อย ชิมก็นัวแล้วไป อืมแซ่บแล้วแหละ ว่ามันขาดปลาร้าไปว่ะ ใส่ปลาร้าไปอีกนิดหนึ่งก็ได้มั้ง เนาะบางคนกินเค็มว่ะเพราะว่าจืดว่ะ จืดก็ใส่ปลาแดกไปอีกหน่อยนึง ใส่ปลาร้าไปอีก รอให้เดือดอีกสักพักหนึ่ง ใส่ชูรสไปก่อนนิดหนึ่ง ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยก็แซ่บหน่อยกินหน่อยๆนี่แหละพี่น้อง ต้องแซ่บหลายแซ่บหน่อยก็พอ ว่ารสดีมันบ่นัวรสดีว่ะอึอึอึ เข้มแน่ๆมึงบัดกะปิก็ใส่ไปแล้ว เดือดแห้งๆพี่น้องเอ้ย เบเบเบอยู่ หน้าตาหน่อไม้เดือด อืม ให้มันเดือดจังนี้แหละพี่น้อง สิใส่ชะอมมันลงไปอีกนี่ชะอมเราก็ใส่แบบบ้านนอก ลงมาใส่แม่นเบิดกลางเบิดง่าย ต้องไปเด็ดไปเด็ดมันดอก เนี่ย อุ้ยหอมแท้เด้ นี่ เรียบร้อยพี่น้องวัน ต้องไปเปิดมันดอกบัด น่ากินผักกะแยงก็มีเด้อพี่น้องแต่เขาบ่ใส่ นี่นี่ผักกะแยง ใส่ถ้วยหนึ่งต่างหาก อุ้ยเดือดเบะเบะวันปิดฝาไว้ รอกินทีเดียวนะจ้าคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ